สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่อะไรอะเฌอแตม
สิงโตทะเล
มันเหมือนแม่ปูเป้เลยอะมันตัวอะไรอะ
จับหลังได้จับหลังได้ อันไหนจับได้บอกบอก
อืม หน้าเหมือนกันหมดเลยสามคน นี่เขาบอกว่าขอค่าผ่านทางฉันด้วย อันนั้นแหละเอามา นั่นแหละค่าผ่านทาง เอาไปไหน
เฌอแตมหนีแม่ซาฟารีค่ะ จะมาเยี่ยมเสือกับสิงโตสักหน่อยนี่กับแม่อยู่ตรงนี้ดิค่ะ
โยเขากำลังข้ามทางม้าลายอยู่
เออนี่ม้าลายกำลังข้ามเรา ทางม้าลายของแท้
ดูตูดมา
โอ๊ยมาโชว์เก้นทำไมเนี่ย แม่มีลูกมาด้วยอ่ะ
ไหนอุ้ยน่ารักเห็นไหมคะเฌอแตมเดี๋ยวตอนสิบโมงเขาจะมีโชว์ให้อาหารเสือ เดี๋ยวแม่โยนกับเฌอแตมกับพี่ลอยแก้วลงไปเลยนะ ไหนแรดเฌอแตมชอบแรดไหมลูก ไม่ชอบหรอแม่ชอบแรด
ตัวใหญ่มากเลย
นี่โหคนนี้เดินสวยจังเลยอ่ะ
แบบสวัสดีค่ะ
เดินเป็นนางแบบ
แบบ
เออนี่ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรคะกระทิง
ก็คือ กระทิงอ่ะเขาเป็นแฟนกับกวางก็เลยกลายเป็นกระทิงกวาง
ฮะ
เอาก็อันนี้มาสู่ของกวางกระทิงมันจะมาอยู่ได้ไง
อ๋อเป็นแฟนของกวางก็เลยมาอยู่กับกวาง กลายเป็นกระทิงกวาง ป้ายนะคะห้ามลงจากรถนะคะสิงโต
โอ้เนี่ยมาเป็นกลุ่มก็น่าเขาเอาคนมาขังไว้ให้เป็นอาหารสิงโตเปล่า เนี่ยมุมเนี้ยดูสิเห็นไหม แล้วไหม
เสือเปิดประตูไม่เป็นหรอก
กินกันงุมงำงุมงำเลยเห็นไหม
กินกันกินกัน
อันนี้คือสิงโตผู้หญิงนะคะสิงโตตัวเมียใช่ปะ
รู้ได้ยังไงครับ
ใช่ไหม
เอาเฌอแตมลงไปให้อาหารสิงโตไหมลูก
โอ้
ใส่ผมโมฮอค
ดูปีนดูมันปีนดิโอ้โห นั่นมันได้มาทีละชิ้นแล้ว
เอาล็อกอ่ะ
เป็นการดูที่ตื่นเต้นและน่ากลัวและต้องปลอดภัยระวังตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
ตรงนี้
โอ้
เฮ้ยอย่านะฉันตั้งเห็นไหมตัวนี้มันปีนกระเพาะอยู่เนี่ย
ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก
มาเร็ว มาทางนี้ถังน้ำมัน
เฮ้ยล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
ตาม โอ้ยตัวใหญ่มากอันนี้เสืออะไรอะเสือโคร่งป่ะวะ
อย่าด่ามั้ง
ใหญ่มากค่ะ ดูคันนี้ตัวนี้ตัวนี้มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่
ตัวนี้มัน
นี่เขาขวางไว้
พี่เขา
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
รู้ มันย่องมาข้างหลังค่ะเหมือนจะเดินอ้อมมาข้างหลัง
มันจะมางาบพี่คนนี้แหละ
เออหมั่นใจไง
นี่นี่ตัวนี้มันจ้องอยู่
เนี่ยดูหน้ามันดิมันมา
มันมาแล้วมาจริงมาจริงมาจริงพี่เด็กเราเปิดกระจกไว้เปล่าวะพี่ดูกระจก
มาแล้วพี่
เฮ้ย
ต้องไวอ่ะ
เออมันจะมันจะมาทำไมต้องถามก่อน
คือเฮ้ยพี่ปิดหน้าต่างเหอะลุ้นน่ะ
เออไม่มีพี่ปิดหน้าต่างเหรอ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยมันมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยคือพี่คนนี้น่าสงสารนะรถก็ต้องเคลียร์อีเสือก็จะมากัด
กูไปแล้ว
นี่ โอ้อาหารมาทางนี้โอ้ยรถอาหารมาแล้ว
เหมือนปลาจริงๆด้วยอร่อยแก้ว
ใช่ปลาทูครับเสือกินปลาทู
เหรอเสือมันก็แมวเนี่ยเนอะมันก็กินปลา
โอ้กินปลาทูแล้วก็กินโครงไก่มันกินไปหลายโครงกันนะครับ
วันนี้วางแผนจะเที่ยวเดินกันในซาฟารีเหรอครับเนี่ย
เป็นชู
มันใหญ่มากเลยนะเราจะเดินเที่ยวกันหมดเหรอครับเนี่ย
ไม่หมดไม่กลับ
ไม่หมดไม่กลับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซาฟารีเวิลด์เราจะมาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ River Safari
ลิง
กลัวมันตกอ่ะ
กลัวมันตกมันไม่ตก
ตกตกมาก็นั่งไปด้วยกันเลย
เออ ไหนมัน
งูจริง
ไหนงู
เฮ้ยงูจริง
งูจริงอยู่ตรงนี้
ถึงบอกแล้วว่า
มือจับมันเลยมือจับมันเลย
งูเหลือมงูเหลือม
เฮ้ยของจริงเฮ้ยจริง
บอกแล้วไง
โอ้ยหมดยังที่น่ากลัว
สักพักหนึ่งมันจะมีปลาฉลามมา
มีฉลามด้วยเหรอ
มันจะพ่นน้ำมาใส่เราแล้วมันโดนจริงนะมันจะพ่นน้ำโดนจริงนะ
ฉลามอยู่ในแม่น้ำอเมซอนเนี่ยนะ
มันโดนจริงนะพ่อ
งูตัวใหญ่มากโอ้ยมันจะงาบเราแล้วเจอแต่มันจะงาบพ่อแล้วโอ้ยจะงาบแล้ว
มันเพชรนะลูก
เฮ้ย ว้ายว้าย
เปียกไหม
ตกใจ โอ้ นึกว่ามันจะพังลงมาทับหัว โอ้ย
มันเทน้ำลงมา
เฌอแตมบอกว่าตรงนี้มีอะไรอยู่โอ้ยฮิปโปฮิปโปตัวมันเริ่มเลยเฮ้ยจระเข้โอ้ยโอ้ยคนน้อยเอี้ยแล้วโอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้น่ารัก
ไม่ได้
โหนี่ให้อาหารยีราฟกันได้ใกล้ชิดขนาดนี้เลยครับแม่
ใช่ยีราฟจุบหน้ายังได้เลยขอบอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ใหญ่มากอะโย
เงียบ
โอ้อ่ะเฌอแตมอันนี้
อยากจับมาก
จับสิลูก
เดี๋ยวแม่ให้แล้วเฌอแตมจับ
นี่ไงพ่อจับได้นี่เห็นปะ
ตัวนี้นะตัวนี้นะ
เฮ้ยมันมันมัน
โยโยโย
เฮ้ย
ตาโตมากดูตาเขาดิ อ่ะเฌอแตม
มันไม่มันไม่กัด
มันไม่กัดเอาเฌอแตมไม้เฌอแตมมาที่แม่ เอาเอานี้ไปเอานี้
โอ้ยลิ้นโอ้ย
เออไม่อาย เอาไง
อย่าแกล้งยีราฟอย่าแกล้งน้อง
น้ำลายจะหยดแล้ว
อย่าแกล้งน้องลิ้นจะพันกันอยู่แล้ว
อันนี้ เออ ดูนั่นนี่
ลิ้นจะพันกันอยู่แล้ว เนี่ยพ่อจับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ จะได้จับตัวไหนระวังไม้มันจะทิ่มอ่ะจับตัวนี้เหรออ่ะจับเร็วจับเร็วตอนนี้เออ
เออ
ตัวเลี้ยงยาวเนี่ยไม่ให้
ตัวนี้ย่ายังติดฟันอยู่เลยเนี่ย
โอ๊ยทำไรเยอะ อ่ะอ่ะ เอาให้มันดีๆเลย โอ๊ยเพื่อนกินน้ำลายมา
โอ้ยนี่เขาจะมาแย่งกันในปากเลยอ่ะเดี๋ยวแต่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยตัวนี้บอกว่านั่นมันลิ้นฉันไม่ใช่กล้วยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวใหญ่ลิ้นยาวมาก
นี่เขาบอกว่าขอค่าผ่านทางฉันด้วยอันนั้นแหละเอามา นั่นแหละค่าผ่านทาง
ตอนนี้นะคะเราจะมาแวะหาอะไรทานกันนะคะอยู่ที่ Animal Cafe น่ารักมากเลย เฮ้ยนกฮูกตัวจริง
เฮ้ย อยู่ในคาเฟ่อย่างนี้เลย
มีนกฮูกตัวจริง
นี่คือคาเฟ่นกฮูกนั่นเอง
อาจจะมีตัวอื่นอีกก็ได้นะเพราะเขาชื่อ Animal Cafe ใจเย็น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 
โอ้โห เฌอแตมจะกินเสือ
เฌอแตมอินจะกินสิงโตเข้าไปแล้วนี่มันสิงโต
อ๋อสิงโต เฮ้ย อาหารน่ากินมากเลย
น่ารักมากอ่ะ
นี่แม่
เฮ้ยกระตุกหนวดสิงโต อันนี้คือข้าวผัดปลาแซลมอนนะคะ
สิงโตตายแล้ว
แล้วก็อันนี้คือข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แล้วก็สปาเกตตี้ซอสเนื้อ แล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาไก่ นี่เขาก็จะมีน้ำทับทิมโซดานะคะแล้วก็น้ำมะม่วงอุ้ยน่ากินทั้งคู่เลยดูสิ
เฮ้ยอะไรอะเฌอแตม
สิงโตทะเล
วัวทะเลเขาเรียกว่าแมนนาทีเนี่ย เฮ้ยเขาเป็นตัวอะไรคล้ายๆปลาพยูนป่ะ
พอเวลาดูนานแล้วมันจะเป็นหัว
เขาไม่ใช่ปลาพยูนใช่ไหมแม่ปูเป้มันเหมือนแม่ปูเป้เลยอ่ะ
บ้า
มันตัวอะไรอ่ะ
วัวทะเล
วัวทะเล
เขาเรียกว่าแมนาที
มันเหมือนปลาพยูนไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือนปลาพยูนดูหางมันสิหางมันจะแบนๆนะตอนแรกเรารู้สึกว่าเขาเหมือนแมวน้ำแต่เขาไม่ใช่อ่ะ
เออ มาดูหน้ากันชัดๆนี่วัวทะเล
บ้า
ไม่ใช่
เปลี่ยนนิสัย
อ๋ออันนี้ตัวนี้ต่างหากตัวนี้ต่างหากวัวทะเล
หนึ่งสองสามเย้
โอ้แม่ปูเป้
เฮ้ยทำไมเขามาเกาะเราไม่มาเกาะผมบ้างอ่ะ
เป็นไง
เอานั่นน่ะดีพี่
โยเหมือนสโนไวท์ไหม
เฮ้ย
อาจา
อะไรอ่ะ
รย์อ่า
ส่วนมากเขาจะเกาะคนที่มีกลิ่นตัวสกปรกครับผมเห็นนะครับ
เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อ่าหน้ามาแล้ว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 
อันนั้นแล้ว
เอาเชิญแต้ม
เอ้ย
แต่เอาไว้หัวนี่เอาหมวกไหมเอาหมวกนะติ๊กไหม
นี่อยู่ตรงไหนครับแม่ปูเป้
ตอนนี้นะคะอยู่ในมินิเวิลด์นะคะเป็นนก sun conure
โห นี่เราได้สัมผัสใกล้ชิดกันแบบนี้เลยนะครับนี่
อ่าเขาบอกว่านกเนี่ย
อืม
sun conure เนี่ยจะเป็นนกที่ห่วงตัวนะคะแล้วเขาจะเข้าหาเราเอง
อืม นี่มาแล้วมาแล้วเฌอแตมมาแล้วเออโอ้โห
เฮ้ยสแตมโอ้ได้ได้แต่นิ่งนะหันมาหน่อย
<laughs>
เฌอแตมนกตกใจ
อ่ามามาสามตัวแล้วพ่อจับได้สามตัวแล้ว
เราดูพ่อ
โอ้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 มันกินแว่นตาโอ้โอ้ช่วยด้วย
เฮ้ยทำไมนกมันเฮ้ยเฮ้ยเฌอแตม
เอ้ยนกมันจะกินแว่นตาพ่อโอ้ยอ้าโอ้ โอ้ยลอยแก้ว โดนกินหัวแล้ว
โยเรามีสี่ตัว
โยมีห้าตัวแล้ว
โอ้บ้านเราจะแพ้กันเหรอเนี่ย
เมื่อกี้เราดูนกกันแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะไปดูว่าก่อนที่จะออกมาเป็นนกจะเป็นยังไง ที่เอ็กเวิลด์นะคะ
ถ้าระวังไข่ยี่สิบเอ็ดวันมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบ
เหรอไข่นกมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบหรือไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่ไก่จะกลายเป็นลูกเจี๊ยบเฌอแตมถามว่าลองทำไหมจะได้มีไข่เขาจะเอาไข่ไก่ที่บ้านพยายามให้เป็นลูกเจี๊ยบอ๋อนี่ไงอ๋อ ไข่หนึ่งวัน สิบสี่วันดูดิ ยี่สิบเอ็ดก็น่ารักแบบนี้เลย
นี่ของจริงเปล่าคะแม่ปูเป้
ของจริงนี่โย
นี่ออกมาสดๆร้อนๆ
โอ เอ็ม จี
ดมนู้นทำได้
เหมือนกับตู้อบในโรงพยาบาลเด็กแรกเกิด
ใช่ conure สีทองอันนี้คือตัวเมื่อกี้แบบที่มาเล่นกับเราอะ
ไม่ใช่
conure เมื่อกี้ก็ sun ออกเมื่อกี้ sun conure
เออ
โยนกดำๆนี่นกอะไรอะ
อีกาป่ะ
บ้า
นกกระจอกเทศป่ะ
เฮ้ยนกเพิ่งเกิดเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนกหายาก conure สีทองที่เมื่อกี้เราเห็นในตู้เป็น baby อยู่อะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
นกเด็ก
นกเด็ก
เออแต่
เขาเป็นนกพันธุ์ใหญ่ไง
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นกเด็กตัวใหญ่กว่าไก่แล้วอะ
แม่มีขี้นกติดมาด้วยจริง
ไหน
นี่ไง
ใช่
ที่ไปดูเรา
อีปูเป้มีขี้นก
เฌอแตม
โชคดีโชคดี
เฌอแตมเฌอแตมต้องมาเอาขี้นกจากแม่ไปเดี๋ยวนี้
ตัวอะไรครับ
วอลลัส วอลลัสโอ้ยแม่ชอบมากเลยนะเขาดูแบบน่ารักอะดูใจดี
วอลลัสที่มันคัดคัดจมูกกันเหรอครับ
นั่นใส่นะ
อ่า
เขา
เฮ้ยนี่เขาฉลาดนะ
เอาไปละ
หน้าตา
เฮ้ยเฮ้ยคุณสั่งได้ บ๊ายบายอ่ะ เออผมรู้ครับตัวนี้ตัวผู้
สวัสดี
โอ้
ฉลาดน่ารัก
อาหารเขาเป็นอะไรนะครับ
ปลาทูค่ะเขาบอกแล้วว่ากินปลาแล้วฉลาดเห็นปะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ยสวยกว่าแตมอีกอะ
นี่ช้างบก
นี่ช้างบกนั่นช้างน้ำ
เออมาที่นี่ก็ดูได้ทั้งช้างน้ำช้างบกอ้าวร้อยแก้วเจอเพื่อนนะครับเนี่ยอุ้ยตายเพื่อนร้อยแก้ว
เพื่อนร้อยแก้วเหรออยู่ครับอยู่
อ้าวจะพากันไปไหนครับเนี่ย
มันพาหนูไปเอง
เออเนี่ยเขาตรวจโควิดแล้วนะผ่าน ยิ้มหวานเออเฮ้ยหน้าเหมือนกันหมดเลยสามคน
เฌอแตมมือบัง
ลิงน่ารักมากเลยครับ
น่ารักเนาะน่ารักเนาะ
โอ้ยดู ยิ้มอันนี้ก็ยิ้มให้ดูเออ
โอ้ยตายแล้วนี่ยิ้มของแกเหรอเนี่ย
โอ้จุ๊บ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 เอาลอยแก้วรออะไรล่ะจุ๊บกับลิงหน่อย
ยิ้มไหม
ยิ้ม
เย้น่ารัก
เบาๆ
แต่ยิ้มเฉย เออ
เออน่ารักมากเลยเออ นิดหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าวเฮ้ยร้อยแก้วจะพากลับบ้านแล้วตัวนั้น
แต่ต้องให้ตรงนี้
แปรงฟันแล้ว แต่นี้เราแปรงทุกวันเลยทุกวันแม่เลย
ทุกวันแม่ แปรงฟันทุกวันแม่ ร้อยแก้วจะกลับบ้านนะครับเนี่ย
มาถึงโชว์โลมาแล้วนะคะโชว์โปรดของแม่กับเฌอแตมเลย
คือมาเที่ยวที่เนี่ยไม่เคยพลาดสักที
ถูกต้องพลาดไม่ได้ เขานอนหงายแล้วเขาก็เอาขาดีดมารู้ว่าท่าเตะอะ
โอ้สวัสดีจ้า โอ้ย ไปค้างอยู่บนนั้นเลยอ่ะ
แม่มี แม่ซื้อมาเปลี่ยนให้
โอ้โห โคตรเท่เลย โหขึ้นมาถ่ายรูปใกล้ชิดกับปลาโลมาค่ะลูกขาเอ๊ะเขาเป็นเขาเป็นปลาหรือเขาเป็นโลมา
เขาก็คือปลาโลมา
เขาไม่ใช่ปลา
ก็คือแม่เขาอะค่ะคือปลา แล้วก็ แล้วก็พ่อเขาคือโลมาก็กลายเป็นปลาโลมา มันไม่ใช่เพราะว่า
โลมามาแล้ว
เฮ้ยโลมามาแล้วฝนก็มาแล้วด้วยจับหลัง
จับหลังได้
จับหลังได้ อันไหนจับได้บอกบอกน้องได้จับได้หมดเลย
ยิ้ม ยิ้ม
อ๋อ
โอ้โห ไอติมอะไรครับเนี่ย
ไอติมนกมาคอ
โอ้เอาเฌอแตมงาบงาบนกไปซะแล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยจะให้ไปถ่ายรูปกับนกอ่ะ คือว่าทำออกมาสีเสือสีรูปร่างอะไรเหมือนนกมาคอจริง ๆ เลย
แต่โดนงาบไปแล้วค่ะ
ใช่แต่เราตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่มีนกมาคอเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยมานั่งกินไอติมตรงนี้แบบสบายๆแตมอย่าเพิ่งกินหมดขอปีกลับบ้าน ตรงนี้มีกิมมิกด้วยนะคะก็คือเขาจะมี paint เป็นรูปปีกนกมาคอไว้เราก็มายืนถือไอติมสวยๆถ่ายรูปได้เลย ยิ้มแชร์ เฮ้ยสวยสวยเฮ้ เป็นไง สวยเลยอ่ะ สนุกมากเลยนะคะ มาเที่ยวซาฟารีวันนี้นะคะ happy ทั้งแม่ทั้งเฌอแตมเลย แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นตั๋วปีด้วยนะคะ ซื้อตั๋วครั้งเดียวนะคะ มาเที่ยวได้ทั้งปีกี่ครั้งก็ได้นะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ จากราคาเต็ม สองพันแปดร้อย บาท เที่ยวได้ทั้งสองโซนเลย ทั้งโซนสวนสัตว์เปิดนะคะ แล้วก็โซนนี้นะ วันนี้สนุกสนานมากๆ เดี๋ยวแม่ไปกินไอติมกับเฌอแตมก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ